ก่อนจะ stream ครับก็กล่าวคำสวัสดี เอฟ ซี ลุงหนวดที่น่ารักทุกคนเหมือนเดิมครับ ช่วงนี้ stream เกือบจะทุกวันนะครับ ช่วงเย็นนะครับ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาโดยประมาณนะครับ วันนี้ก็ชวนลูกแคนมาสักหนึ่งคนเจ้าบอสนะครับแต่อีกคนหนึ่งก็ไม่แน่ใจว่าใครครับเนี่ย สังกัด เค เก้า เหมือนกัน อ๋อ รักเมียอยู่สาขาหนึ่งครับคนนี้ ค่ะเดี๋ยวเปิดเลขห้องเหมือนเดิมครับ เปิดเลขห้องหนึ่งตำแหน่งครับสำหรับให้ เอฟ ซี ลงมาเล่น แรงกับลุงหนวดนะครับ ลุงหนวดจะยึด ยังไงอะเพื่อนในเกมสามคนหรือเป็นลูกแคนลุงสองคนอะไรประมาณนี้ครับ ลูกแคนสองหรือไม่ก็เป็นคนที่เป็น เพื่อนในเกม
I never wanted to come to this place,
สองคนแล้วก็มาสุ่มเล่นกับ เอฟซี
but my choices were limited.
หนึ่งคนนะ ครับ มันจะได้ไม่ไม่ยังไงอะไม่เล่นยากเกินไป ถ้าสุ่มทั้งทีมเลยสามคนเล่นยากครับสำหรับลุงหนวดนะ คนอื่นอาจจะได้ง่ายแต่ว่าลุงก็ไม่ได้ตึงครับ พอเราไม่ตึงเราก็อยากจะมีคนที่รู้ใจสักสองคนมาช่วย ช่วยดึงช่วยแบกนิดนึงถึงจะเล่นกับ เอฟ ซี ได้สบายๆนะครับ อยู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมครับที่ลุงคิดว่าสนุกเหมือนกัน ความสนุกไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะ Booyah นะครับ มันอยู่ที่ว่าการได้เปิดไมค์คุยกันแล้วก็สื่อสารกันทั้งทีม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ลุงว่า เขาเรียกได้ว่าแม่งโคตรทีมเวิร์กเลยครับ เอาง่ายๆแล้วกัน ถ้าเปิดไมค์สื่อสารกันเนี่ยลุงว่าเลยสนุกครับ
ลุงลุงลุงผมขอลงแกครับเดี๋ยวผมไปลงไอ
พอสนุกถึงเราจะลบเนี่ย
เอ่อ
มันก็เฮฮาปาร์ตี้ ดีกว่า
เสร็จแล้วแล้วลง
เงียบๆแล้วก็ไปเปิดไมค์แต่ Booyah ครับ
โอเคครับ
ไปครับ ไปรับชมเต็มๆกันในคลิปเลยดีกว่าครับสำหรับการลง
ไปตรงนั้น
rank กับ เอฟ ซี
I will ensure the Yagami name lives on.
เปิด stream นะครับ จวดเลยจ้ะจวด
คนเยอะจัด ไปตรงนั้น ของอยู่นี่ ไปตรงนั้น
ครับลุงลุงดาวหนึ่งครับดาวหนึ่ง สองตัวสองตัวครับลุง กำลังไหวครับ ดาวหนึ่งครับ ดาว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 ลุง เจ็บครับลุง ตายครับลุงจะตาย เลยครับ เกือบไม่รอดหมดทีมเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
สี่ มันชุบชุบทันไหมอ่ะ ไม่ทันบอกผมเดี๋ยวผมชุบ ทันไหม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 อ่ะทัน
ขอบคุณนะ
เกือบตายเลย ลุงใครจะเอา เอ็ม โฟร์ สามมาเอานะครับในตึกนี้นะ เอ็ม โฟร์ สามนะครับ
เก็บของตรงนี้ ศัตรูอยู่นี่
ไปตรงนั้น
มีตัวเล่น เอ เค เอ เก็บเสียงนะครับลุง
ไปตรงนั้น
เอ เค เอ อยู่กับอยู่กับพี่เขา
ศัตรูอยู่นี่
ไว้แล้ว ไกลแล้วหน่อย
กี่ตัวกี่ตัวครับพี่ ขวาเลย ได้ได้ครับลุง
ทีเอสไม่เก็บเสียง
ดูแล้ว
ขอบคุณนะ
ยิงอยู่ครับลุง
ทีเอสไม่เก็บเสียง
ดาวดาวดาวหนึ่งครับ จะดาวสองตัวแล้วครับลุง ดาวหนึ่งครับลุงลุงลุงดาวดาวดาวครับดาว ดาวหนึ่งครับลุง
Triple kill.
กำลังเข้าครับ
ขวาขวาเบอร์สี่ขวาเบอร์สี่ขวามันมีมันมีมันมีเยอะมาก
ขวาขวาสองตัวพี่พี่ขวาสองตัวครับลุง ขวาสองตัว จะดาวหนึ่งครับขวาขวาจะดาวครับขวาขวาจะดาว ดาวครับลุงดาวขวาตัวเดียวลุง ขวาสองตัวครับ เข้าวงก่อนครับเข้าวงก่อน ยิงครับลุง
Quadra kill.
บนบ้านครับบนบ้าน
เอ๊ะเดี๋ยวเราไปหลังข้างล่าง
ดาวหนึ่งครับลุง บนบ้านตัวเดียวลุง บนบ้านตัวเดียวครับ ตายแล้ว ผมเข้าวงก่อนแล้วนะลุง
ก็เกินมีเหรียญสี่พันสี่
เหรียญผมไม่มีเลยเนี่ย
ไปตรงนั้น
Dominating.
เอ้า ยิงโดนได้ไงวะ
วิ่ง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 เอ้ยเข้าวงไปเลยลุง เข้าวงไปชุบเลยลุง
อยู่นี่อยู่นี่หลายตัวนะครับลุง
ไปตรงนั้น
พลาดขอโทษครับ
แดงแป๊ดเลย เชื่อไหมว่าถ้าถ้าลุงทรายยังไงลุงก็บวกอะลุงมีตั้งห้าคิวอะ อยู่ อยู่อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเบอร์เบอร์เบอร์
โอเคครับโอเคลงไหนครับลงไหน อย่าลงตู้ดีกว่าอย่าลงตู้อย่าลงตู้ครับ
ไม่รู้อะ
คนเยอะครับคนเยอะ
ตรงไหนได้ก็ลง
Unstoppable.
หาที่ลงก่อน
คนเต็มเลย
โคตรเยอะเลยพี่จีน
พี่เวงของวงเจออะไร
โคตรเยอะเลย
Rampage.
หลายตัวเลยนะขอวงนี่พี่
โอ้ชีวิตเปลี่ยนแล้วเอ้ยเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่ไหมเบอร์สี่
เบอร์สามมีตัวนะครับเบอร์สาม
สี่ห้าตัวเลยอะเยอะมาก
คิวมีได้เปลี่ยน
ตรง เห็นเยอะมากเป็นตีเลย
นึกว่าจะไม่ตาย
ตึงจัด มีที่เก็บผมจะเล่นยังไงเนี่ย
หาหามุมลงเลยพี่เอาลุงดาวแล้ว
ในบ้านตายยัง
ผมยิงนะ
โอ้ลุงไปไวจัง โอ้ลุงไปไวจัง
ภาพนะครับยังจะบอกว่าลงไปไวจังชุบอยู่นอกหมอกทั้งสองรอบสามรอบนะครับ โอ้หวานเจี๊ยบนะครับ
โอ้ยเนาะ ว่าเนาะ
บ้านไม้เยอะนะครับบ้านไม้เยอะเนี่ยเยอะมากนะบ้านไม้นะ
ไม่ไหวเลย
ขวาก็มีขวาก็มี
โอ้ย
ความหวังหมู่บ้านอยู่กับเพื่อนแล้วสวัสดีครับนาวินสวัสดีครับนาวิน
ไหวไหมไหวไหม
ไม่ไหวแล้วลุงลุงดาวหมอกว่ะ
บนบ้าน
ในบ้านเหรอ
บ้านบ้าน
Double kill.
โอ้ยเบิร์ดสี่ชุบเลย
สวยสวยสวยครับสวยสวย
ชุบชุบก่อนชุบก่อนชุบคนนั้นก่อน ว่าคนนั้นซ้ายก่อน
ผมจะตายแล้วนะ
ขอบคุณนะ
แสดงว่ากระสุน
ปัญญาก่อนนะ
ขอบคุณนะ
ผมยิงเยอะเดี๋ยวผมยิงเลือดให้ ไม่แค่นี้แหละครับ
ขอกระสุนหน่อย
จะตายแล้วผมพันยาก็ได้ ขอบคุณครับผม สวยครับสวย หน้าหน้าหน้ามีครับหน้ามี
จังหวะนี้สามหนึ่งว่าไงครับสามหนึ่งว่าไง กองไว้ก่อนหนึ่งคนยืนใกล้ๆแบบนี้ก็ลุงว่าเสียเปรียบชัวร์ครับลุงว่าเสียเปรียบครับเจอดูดเลือดหมดครับเรียบร้อยครับหวานเจี๊ยบ เนี่ยครับเหตุผลที่ลุงคิดว่าโอไรออนมันค่อนข้างจะตึง ขนาดเพื่อนสามคนลุมหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นการเอาชนะโอไรออนก็คือต้องหนีระยะห่างนะครับแล้วก็มี skill ตัวละครหนึ่งตัวเพื่อบล็อกสนามแม่เหล็กไว้ไม่ให้ใช้งานนะครับถึงจะเอาตัวรอดได้ โอเคครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบคลิป ไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้ลุงหนวด ขออนุญาตไปสุ่มทีมลงแรงเล่นต่อครับ เปิดเลขห้องเล่นกับ เอฟ ซี ครับช่วงนี้ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้สวีดัสสวัสดีครับ
ด้วยหาลงเล่นด้วย
จวดครับจวดครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิมครับกดเลขทีมได้เลยครับ สวัสดีจานเกตสวัสดีครับจานเกต
สวัสดีครับ
ครับผมขอบูย่าสักเกมนะขาดขาดสี่แต้มเองอะโหลุงก็นึกคิดว่าจะบวกเต็ม สวัสดีครับ